สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาววีไอพีกับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาววีไอพีตัวเด่นก็คือ สาม กับ หก สี่ กับ เจ็ด สาม ศูนย์ สาม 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 สี่ สาม หก สาม เจ็ด หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ หก เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม ห้า เจ็ด สาม ห้า สี่ หก แปด จับคู่ก็ สาม หก หก สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ หก สี่ สี่ หก นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปสามัคคี วี ศูนย์กับ สาม แปด กับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 หก สาม แปด สาม แปด ศูนย์ หก แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สาม เจ็ด สาม หนึ่ง จับคู่ก็ แปด สาม สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเลย ลาววีไอพีกับเราเฉพาะกิจนะคะ สามัคคีกับสามัคคีวีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ แต่ว่าวันนั้นปกติมันชอบออกอย่างนี้แหละ อันไหนใกล้กันก็ออกใกล้กันเนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่สลับ ซื้อเอาเด้อ เพราะว่าสามมันมาพร้อมกันทั้งสองสองแนวทางเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ